ข้าวคลุกกะปิจ้าแวะดูก่อนได้ค่ะ
เอาไหนคะ 60จ้า
แล้วปักจานเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหนูมา
ไม่
ถ้าไม่ได้อยู่ข้างในก็
อยากกินหมูสามชั้นน่าจะเหลือถึงเราไหมเนี่ย
คอหมูครับ แล้วก็อันนั้นห่อหนึ่ง
เอาอะไรจ้า
ช้อนไม่เอานะ
30จ้า
เอา160จ้า
คอหมูแล้วก็นั่นห่อหนึ่งข้าวเหนียวสอง
อันนี้จะมีเพิ่มไหมคะ
มีค่ะยังไม่หั่นหั่นไม่ทันแป๊บนึง ข้าวเหนียวสองนะ
เท่าไหร่จ๊ะ
110จ้ะ
คลุกกะปิไหมจ้าหมดแล้วหมดเลยนะจ้าของดีของอร่อยจากสีลมเลยจ้า ข้าวคลุกกะปิจ้า
เอาสามชั้นนะคะ หั่นแป๊บ เอาเท่าไหร่จ๊ะ
คลุกกะปิค่ะไว้ทานบ่ายทานเย็นได้ไหมนะเพราะหนูแยกเครื่องให้แล้วค่ะ
เอาราดข้าวนะ
ข้าวคลุกกะปิทางนี้เลยค่ะเก็บไว้ทานเย็นได้นะคะแยกเครื่องให้แล้วจ้า
ขายยังไง
ของดีของอร่อยเลยจ้าแวะดูก่อนได้จ้า
ขายยังไงเหรอคะ
เอาเป็นกล่องหรือเป็นขีดถ้าเป็นขีด50จ้าเป็นกล่อง55 60จ้า เอาราดข้าวนะคะ อะไรอ่ะ อันนี้55จ้าอย่างเดียวนะคะ
ข้าวคลุกกะปิจ้าแวะดูก่อนได้นะคะ
เอาแบบขีดหนึ่งค่ะสามชั้น
สามชั้นนะคะ ขีดละ50จ้ะ
คลุกกะปิไหมคะแวะดูก่อนได้จ้า
จ้า
ข้าวคลุกกะปิจ้าเหลือเท่านี้แล้วนะจ้า
เหมือนไอ้ หมูกระทะไหมอ่ะไม่ใช่ของไหมเหรอ
เอาแล้วค่ะ
จ้า ไม่ใช่ของ
เอาน้ำจิ้มกันนะคะ
ได้ นี่จ้ะ
กะปิจ้ะพี่
อะไรจ้า
แยกเครื่องให้แล้วนะคะหมดแล้วหมดเลยจ้า
อันเนี้ย
อันนี้หมูสามชั้นจ้ะข้างหลังเป็นคอ
อันเนี้ยอันนี้อะไร
ข้าวคลุกกะปิจ้าแยกเครื่องให้แล้วค่ะ
หมู จ้า คอหมูมัน50จ้าข้าวเหนียวไหม
ไม่เอาจ้ะ แม่ถุงค่ะแม่ถุง แล้ว
อะไรคะ
แล้ว
จ้า
อันนี้คนละแบบอันนี้สามชั้นเนี่ย
จ้าสามชั้นคั่วเกลือค่ะ ถามได้จ้าเอาราดข้าวหรือเอาเป็นขีดจ้า
คลุกกะปิจ้ะพี่เหลือเท่านี้แล้วจ้าแยกเครื่องแล้วนะคะ
อันนั้นเป็นคอหมูค่ะ
ไว้ทานบ่ายทานเย็นได้นะคะ
จ้า
ข้าวคลุกกะปิจ้า
เอาอะไรดีจ๊ะ ถามได้เลยจ้า เอาอะไรคะ อันนี้เอาเท่าไหร่กินละ50 จ้า
ข้าวคลุกกะปิจ้าแวะดูค่ะ
ไม่นะ
คลุกกะปิทางนี้เลยค่ะ
อันนี้เป็นแหนมคั่วพริกสดจ้ะมีแหนมกับคอหมูได้นะคะ50จ้า ขีดละ50ข้าวเหนียวนะคะ
ข้าวคลุกกะปิจ้าแวะดูก่อนได้ค่ะ
อันนี้เอ็นไก่ค่ะ